สวัสดีครับร้านรังสิตทำสีล้อนะครับวันนี้ก็มาอีกหนึ่งผลงานนะครับเป็นล้อแม็ก Yamaha Mio ตัวเก่านะครับล้อแม็ก Yamaha Mio ตัวเก่า อันนี้เป็นสีฟ้านะครับสีฟ้ามุกเขียวนะครับแต่มองผ่านกล้องวิดีโอเนี่ยอันนี้ล้อจริงเนี่ยอีกสีหนึ่งเลยแต่พอมองผ่านกล้องวิดีโอเนี่ยครับมันจะเห็นเป็นแต่สีฟ้าไอ้คำว่ามุกเขียวที่มันอยู่ทับหน้าเนี่ยครับที่ว่ามันปนอยู่ผิวหน้าเนี่ยมันมองไม่ค่อยเห็นเลย อันนี้เป็นสีฟ้ามุกเขียวนะครับท่านใดสนใจสีนี้ก็เข้ามาดูแผ่นเพจกับทางร้านได้นะครับทางร้านมีแผ่นเพจของจริงนะครับให้ดูนะครับ มองผ่านกล้องก็จะเพี้ยนไปเยอะเลยอันนี้ในกล้องวิดีโอเป็นสีฟ้าเลยแต่ของจริงมันจะเป็นฟ้าอมเขียวเลยนะครับมันจะอมเขียว ครับรายละเอียดนะครับทุกๆคู่นะครับไม่ได้ถอดยางนอกนะครับไม่ได้ปล่อยลมยางนะครับเนี่ยสีเข้าสุดขอบแม็กนะครับ บริเวณนี้ก็ปิดกันสีนะครับอันนี้ล้อหน้านะครับล้อหน้า มาดูอีกด้านหนึ่งนะครับบริเวณหน้าแปลนเราก็ปิดกันสีไว้ให้นะครับหน้าแปลนจานดิสเบ้าลูกปืนนะครับ ขอบแม็กก็เหมือนเดิมนะครับทั้งสองฝั่งสีเข้าสุดขอบแม็กนะครับเราทำสีเราไม่ได้ถอดยางนอกนะครับเราไม่ได้ถอดยางนอกนะครับเราใช้สกอตเทปปิดกันสีนะครับ ร่องก้านนะครับรูเล็กรูน้อยนะครับรับประกันนะครับสีเข้าทั่วแลกเกอร์ติดทั่วนะครับอันนี้ล้อหน้านะครับเดี๋ยวเรามาดูล้อหลังกัน อันนี้ล้อหลังนะครับ สีฟ้านะครับสีฟ้ามุกเขียวนะครับ แต่ดูผ่านกล้องวิดีโอแล้วเป็นสีฟ้าเลยของจริงจะเป็นฟ้ามุกเขียวนะครับมาดูของจริงได้ที่ทางร้านนะครับรับรองนะครับสวยมากสีนี้ ไม่ค่อยมีใครเข้ามาทำนะครับ ครับขอบแม็กนะครับเหมือนเดิมนะครับรับประกันครับสีติดทั่วนะครับสีเข้าสุดขอบนะครับมองยังไงก็มีแต่สีนะครับ อันนี้ล้อหลังนะครับเป็นดุมดำนะครับบริเวณนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะครับสีนะครับทนความร้อนได้อยู่แล้วนะครับ ลูกค้าบางท่านกังวลว่าผ้าเบรกสีแล้วสีมันจะหลุดลอกล่อนไหมรับประกันนะครับไม่หลุดลอกล่อนนะครับถ้าหลุดลอกล่อนเราทำให้ใหม่ฟรีเลยนะครับ นี่นะครับร่องก้าน สีติดทั่วแลกเกอร์ติดทั่วนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามร้านด้วยนะครับร้านเรามี3ช่องทางนะครับมี Facebook มีเพจแล้วก็มีช่อง YouTube นะครับ Facebook เพจแล้วก็ช่อง YouTube นะครับพิมพ์ค้นหาภาษาไทยคำว่ารังสิตทำสีล้อนะครับก็จะเจอ3ช่องทางของทางร้านเรานะครับ ยังไงท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับกับทางร้านได้นะครับยังไงก็ฝากติดตามทางร้านด้วยนะครับร้านรังสิตทำสีล้อครับผมสวัสดีครับ